บายดียังโอเคยังแข็งแรงยังสู้กับมันได้อยู่
สบายดีครับไอ้สัตว์
ขอบคุณครับน้าค่อม โอ้ย
สะใจไหม
ขอบคุณครับน้าค่อมครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอให้หายเร็วๆนะฮะ
พยายามจะคือน้องเขาก็พยายามเต็มที่ที่จะมาถึงจุดนี้
ครับผม
ทำตัวเองฝึกฝนร้องเพลงมีชื่อเสียงเพื่อมาถึงจุดสูงสุด เพื่อมาโดนน้าค่อมด่าครับก็คือ มันจะเติมเต็มเขาหมดทุกอย่างเลยครับอย่างนั้นช่วยรบกวนน้าค่อมจริงๆแล้วฮะคุ้มเห็นเห็นน้าค่อมด่าไปทีนึงแล้วคนทั้งประเทศก็ด่าน้าค่อม คุ้มเห็นเห็นลงทุนครั้งเดียวเกลียดกันทั้งประเทศ ตูนต้องยั่วโมโหก่อนต้องกวนตีนเขาก่อน
พ่อด่าเลยจะไปกลัวอะไรเราอยู่อีกไม่กี่วัน
อยู่อีกหลายวัน
ฮะ
อยู่อีกหลายวัน
ก่อนด่าเดี๋ยว warm ก่อน ต้อง warm นิดนึง
ยิ้มเฮียอะไรไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
โอ้โห ฟินไหมฟินแล้วครับ ฟินแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่รู้ว่ากล้องจับหน้าพี่ตูนได้หรือเปล่า
โอ้โห
ที่มาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีกคุณผู้ชม
โอ้โห
น้าค่อมด่าหน่อยครับ น้าค่อมด่าหน่อย
ได้ครับว่าไงไอ้สัตว์
ด่าหน่อยน้าค่อม
ไม่ได้ไอ้สัตว์
ชื่ออะไร
ด่าไอสัตว์อย่างเดียวก็
ได้ครับผมเอายัง
เอาเลยครับนะ
ไอ้สัตว์ ทำอะไรนะไอ้สัตว์ป่านนี้ไม่กลับบ้านกลับช่องอีกแม่มึงรออยู่
เวลาใครล้อแล้วค่อมฟันเหยินโกรธไหมครับ
ทำให้โกรธเหรอครับ
แล้วเราด่าเขาว่าอะไร
ไอ้สัตว์
มองเฮียอะไรไอ้สัตว์
พ่อครับอวยพรให้ผมหน่อยครับ
ขอให้ปีนี้ให้เองโชคดีร่ำรวยมีงานมีชื่อเสียงสมพรนะไอ้สัตว์
โอ้โหขอบคุณครับพ่อ
สัตว์ไม่ได้แดกกูหรอก